โอ้เอา
ตั้งคันไว้
ไอ้โดวะ
กระสูบ
เดี๋ยวให้โสจอนให้
แต่นี่โต้
ดักดิโต้เหรอ จิบป่ะ
ไอ้ตัวนี้ตักตัวนี้ตัก
สวิงไม่มีพี่
ตั้งคันไว้ให้มันอ่อนก่อน
ตักเลยสวิงตักเลยโอ้โห กระสูบกระสูบ
ไม่เป็นไรเอาอยู่วะเอาอยู่
โอ้ยไซส์ใหญ่ว่ะ
นะ
ตั้งคันขึ้น อย่าเอาคันลงมา
อ๋อไปเล่นไปเล่นมา
โอ้ยใหญ่ว่ะ
เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวหลุดมืออีกที
โอ้โหย
สองไซส์แล้วพี่แจ๊คอ่ะ
โอ้เป็นโลนะตัวเนี้ยเนาะ
แดกลิโต้เหรอ
2 โลครับ
ฮะ
2 โลครับ
โอ้โหไซส์ยักษ์ว่ะ
โหเล่นลิสโต้เลยเหรอ เปลี่ยนมั่งครับ
ลิโต้ก็เมื่อกี้